แอล ซี Day Trip Spirit of Siam เปิดประสบการณ์เรียนรู้ภาษา ผ่านเสน่ห์วัฒนธรรมไทยใจกลางกรุงเทพ ผ่านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เปิดมุมมองใหม่ของการใช้ภาษาในบริบทชีวิตจริง เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดย BG Language Center เข้าร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ตามธรรมเนียมของพิธีพราหมณ์ ซึ่งมีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล และความมั่นคงในชีวิตอย่างรอบด้าน จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ เพื่อเรียนรู้คุณค่าและความสำคัญของมรดกวัฒนธรรมไทย โดยตลอดกิจกรรมมีมัคคุเทศก์บรรยายข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษ ถ่ายทอดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และรายละเอียดของสถานที่สำคัญแต่ละแห่ง เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการฟัง การตั้งคำถาม และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กิจกรรมปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารร่วมกันในบรรยากาศใจกลางเมือง สร้างพื้นที่แห่งการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ แอล ซี Day Trip Spirit of Siam ถือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการเรียนรู้ของ BG Language Center ที่ผสานภาษา วัฒนธรรม และประสบการณ์จริงเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ตอกย้ำแนวคิดการเรียนภาษาที่มากกว่าห้องเรียน และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน